เอาใหม่ถ่ายคลิปใหม่ น้องเหลือ ฟังแม่นะครับ ฟังแม่นะครับผม ห้ามขึ้นตู้นะครับผม ห้าม ห้ามแปลว่าไม่ใช่ว่าแปลว่าให้นะ แปลว่าห้าม ห้ามขึ้นตู้นะลูก มันจะพัง รู้ไหมว่าทำไมมันถึงพัง ก็มันโดนขีดโดนข่วน จะขึ้นไปทำไมตู้อ่ะฮะ ฮะอ่ะ มา มาโดนทำโทษกัน โดนทำโทษกันแม่ โดนทำโทษตะกี้ ไม่ดีดไปตั้งหลายครั้ง ไม่ได้บันทึกเป็นหลักฐาน ต้องดีดไหมอ้าวแม่ ไม่ต้องดีดใหม่นะหูเจ็บมากเลยแม่ น้องเหลือเจ็บหู เจ็บก็ต้องทน มานี่ เอาให้นี่ เอา เอาสักที เอากี่ที เอากี่ที เอาทีที นี่ สู้เหรอ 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 สู้แม่เหรอ สู้แม่อย่าทำเยอะ เจ็บ เจ็บ เจ็บไหม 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 ใครบอกให้ขึ้นตู้ ใครบอกให้ขึ้นตู้ ห้ามตั้งหลายครั้ง แล้วถ้าไปติดอยู่ข้างในเวลาแม่ไม่อยู่จะทำไง ก็นอนอยู่ในนั้นทั้งวัน อืม อืม ดูอุ้งตีนสินะ เป็นเด็กมีเอกลักษณ์อุ้งตีนดำทุกอันเลย อืม อืม อ้วนด้วยกินเยอะไง กินเยอะมาก ไอ้อ้วน ตกพุงมัน ดีดหู เอาดีดหูก่อน โดนทำโทษก่อน มันชอบเจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บมากครับ